เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I.
โมเสียงกรี๊ดโหดจริงโหดโหดมาก ตอนนั้นจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่แบบเข้า theater กันอะ แล้วเป็น feel ที่โมซื้อของมามั้ง ยังไม่ทันจะได้กินหรือกินไปแค่คำเดียวอะแล้วมันตกอะแล้วคือแบบโอ้โห เสียงกรี๊ดลั่นสนั่นแบบดังแบบดังมาก แล้วมันไม่ได้กรี๊ดแค่รอบเดียวอะ แล้วมันก็ มันกรี๊ดแบบกรี๊ดดังมากจริงๆโมบายอะ แล้วอยู่ข้างใคร อยู่ข้างพี่เป้ ช่วยกันกรี๊ด ไม่มีใครแบบหยุดกรี๊ดนะคะ ทุกคนแบบช่วยกันกรี๊ดแบบ เพิ่งกินไปแค่คำเดียวอะ แล้วจำได้ว่าโมบายซื้อน้ำดื่มอะไรสักอย่าง ที่มันแบบควรจะได้กินคู่กันกับสิ่งสิ่งนี้ โดนทิ้งเลยอะคือแบบไม่มีอะไรให้กินคู่กันเลยอะจำได้ว่าตลกมาก ตลกมาก แล้วแบบยืนกรี๊ดยืนกรี๊ดนานมากทุกคน ยืนกรี๊ดกันแบบเป็นนาที แล้วพอแบบตั้งสติได้ เฮ้ยกดสามวิ ไม่ได้แล้วเปล่า มันเลยสามวิมาแล้ว แต่ก็เออ แต่ก็ยืนกรี๊ดไปแล้วนะ <laughs> แบบโอ้เธอกดสามวิกดสามวิไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันแล้ว โอ้โห เขาแบบใช่เขาแบบเสียงดังมากสุดยอด ใช้พลังเสียงกันได้แบบเต็มที่มาก จริงตลกตลกสนุกสนุก จริงกดสามวิตอนที่มันผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วอะเนาะ แต่ถ้าเกิดใจคนเรามันจะให้ได้มันก็ได้นะ แต่มันก็แหมะลงพื้นแบบแหมะแหมะอะไรอะเราไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอีท่าไหนที่แบบให้มันพลิกหล่นไปได้นะคะเออเชื้อโรคยังไม่เห็นเนี่ยคำนี้เลย เชื้อโรคยังไม่เห็น ตลกวุ่นวายวุ่นวายมากวุ่นวายมาก ล่าสุดก็คือเหมือนเพื่อนๆก็ชวนกันเล่นเกม เฮ้ยหนูได้บอกทุกคนไปยังว่าหนูเล่นเกมกับแบบเพื่อนๆไปแล้ว ล่าสุดเนอะเคยเล่าไหมคะว่าแบบเล่นมองกันไป เล่าไปแล้วนี่ใช่ไหมเรื่องที่แบบเล่นมองอัดแล้วพี่ผักได้เป็นคนเดียวเลยอะคือพี่ผักเป็นแบบ imposter อยู่คนเดียวเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกอะจริงหนูอยากเล่นเกมผีค่ะ ตอนนี้หนูหนูซื้อ Pacify มานะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้แบบเล่นเลยอะเพราะมันแบบน่ากลัว พยายามหา member มาชวนเล่นอยู่ว่าแบบเออ member คนไหนดีว่างแบบมี stream อะไรเงี้ย เอามาเล่นกัน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.